เพลี้ยไฟ ไรแดง แมลงหวี่ขาวนะ ช่วงนี้ลูกค้าแปลงพริกนะ ปัญหาเรื่องใบหงิกนะ พบบ่อยมากเลยค่ะ แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่า สังเกตง่ายมากนะ พริกเนี่ยลูกค้าถ้าใบหงิกขึ้น เพลี้ยไฟ ถ้าไรเขาจะหงิกลงนะคะนะ คู่นี้นะ เป็นคู่เก่งเลยค่ะ ลูกค้าเรื่องปัญหาใบหงิกค่ะ ชุด2ไรค่ะ ตัวแรกซองนี้นะ เจซีต้าของหวีทองลูกค้าชื่อสารว่าอะซิทามิพริดนะ คือยากลุ่ม 4A ค่ะ เขาจะทั้งป้องกันและกำจัดนะ พวกเรื่องเพลี้ยแมลงหวี่นะ เก่งนะคู่ซองนี้ค่ะพริดาเบนลูกค้าเป็นยากลุ่มที่เป็น A นะเขาเก่งเรื่องไรเลยค่ะ จะทั้งป้องกันและกำจัดนะเรื่องไรนะคะ คู่นี้ลูกค้าจะใช้ผสมพ่นพบกันได้เลยค่ะนี่หมดเนาะทุกแมลงปากดูดนะ จะทั้งป้องกันและกำจัดเนาะเพลี้ยแมลงหวี่ไรได้หมดนะคะ ลูกค้าทุกพืชทุกช่วงเราก็สามารถที่จะฉีดผ่าดอกนะคุยนะเก่งเหมือนกันนะคะชุดนี้ลูกค้าต่อน้ำ100 ลิตรนะคะปากกามาให้นะกดมาได้เลยค่ะ